สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผมเหรียญนี้ที่นำมาให้พี่ๆรับชมกันจะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพีนะครับเป็นเหรียญรุ่นสบฝางนะครับผมปี 2522 บล็อกสายฝนนะครับผมสบฝางก็คือวัดพระธาตุสบฝางนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ที่ หลวงปู่โต๊ะท่านเคยไปจำพรรษาอยู่ที่นั่นนะครับผม ในรุ่นนี้ก็จะมีการปลุกเสกทั้งหมด3วาระนะครับ ที่วัดพระธาตุสบฝาง วัดต้นหนุนแล้วก็วัดประดู่ฉิมพีนะครับผมโดยหลวงปู่โต๊ะเนี่ยท่านเป็นประธานในการปลุกเสกทั้ง3วาระนะครับ ก็เหรียญรุ่นนี้ก็ถือเป็น1ใน5เหรียญเบญจภาคีนะครับผมที่ออกนอกวัดนะครับของเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมก็คือจะมีสบฝาง มีบ้านน้อยศิลขันธ์นะครับเหรียญสายฟ้าแล้วก็เป็น ถ้ำสิงโตทองนะครับผมก็คือเป็น5เหรียญ5รุ่น5วัดนะครับที่ออกนอกวัดของหลวงปู่โต๊ะที่เป็น ที่นิยมยอดนิยมนะครับผมแล้วก็หลวงปู่โต๊ะเนี่ย ถ้าใครไปเสิร์ช Google ดูเนี่ยพิมพ์คำว่าหลวงปู่โต๊ะเนี่ย เหรียญรุ่นนี้เนี่ยครับใบหน้าจะมีการแกะบล็อกได้ใกล้เคียง แล้วก็คล้ายกับหลวงปู่โต๊ะมากครับ ลองเสิร์ชคำว่าหลวงปู่โต๊ะใน Google ดูครับก็จะขึ้นหน้าท่านมาเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสบฝางนะครับปี 2522 บล็อกสายฝนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเหรียญด้านหน้ากันก่อนนะครับผม เหมือนเดิมนะครับจดจำใบหน้าของหลวงปู่นะครับ นี่ครับ จุดสังเกตก็คือบริเวณในดวงตานะครับร่องแก้มนะครับ จะมีเส้นเสี้ยนเส้นสายฝนวิ่งอยู่เห็นไหมครับ นี่เส้นเสี้ยนเส้นสายฝนวิ่งคมชัดมากๆนะครับ จดจำใบหน้าของหลวงปู่นะครับผมเส้นเกศาริ้วเกศานะครับ แล้วก็เลื่อนมาบริเวณ ศีรษะของหลวงปู่นะครับ เยื้องๆทางด้านซ้ายมือจะมีเนื้อเกินเห็นไหมครับ บนศีรษะบนหน้าผากของท่านนะครับ นี่ครับ เส้นเกศาคมชัดนะครับ ดูเส้นเสี้ยนครับที่อยู่ในบริเวณดวงตารวมถึงร่องแก้มนะครับผม บล็อกสายฝนเนี่ยครับเส้นสายฝนทะแยงทะแยงแบบนี้นะครับ จะมีอยู่ทั่วเหรียญเลยครับ นี่บริเวณพื้นเหรียญทั้งหมดเลยรวมถึง หูเหรียญด้านบนด้วยครับตรงใต้โดนัทก็มีนะครับสำหรับบล็อกสายฝน พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับผมมีเส้นเสี้ยนเส้นสายฝนวิ่งอยู่ทั่วเหรียญเลยนะครับ ทั้งสองฝั่ง นี่ครับ ตัวอักษรเป็นแท่งคมชัดนะครับ หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพีครับผมนี่ครับมีเส้นสายฝนวิ่งอยู่ตลอดเลยครับ ปี 2522 ดูตรงปีพ.ศ. ครับ 2522 เลข 2 ไม่มีหัวนะครับ นี่ครับ ตัวอักขระยันต์ที่อยู่บนสังกตินูนเด่นคมชัดนะครับ ริ้วจีวรคมชัดครับผม จะสังเกตได้ว่าตรงบริเวณกระดูกไหปลาร้านะครับ แล้วก็ ร่อง ริ้วจีวรนะครับ ก็จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งอยู่ด้านในนะครับ นี่ครับ ตรงกระดูกไหปลาร้าก็จะมีครับ ก็จะเป็นขีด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 เหมือนย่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 นนะครับผม จะเป็น นี่ครับ เป็นเส้นที่เกิดจากการแกะบล็อกนะครับ นี่ครับ แล้วก็ในริ้วจีวรเนี่ย ก็จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งอยู่เหมือนกันครับ ดูบริเวณลำคอก็มีครับผม เส้นเสี้ยนจะวิ่งแบบคมๆเลยครับ สำหรับบล็อกนี้ พลิกมาดูด้านหลังนะครับผม นี่ครับก็จะเป็นพระธาตุสบฝางนะครับ รูเจาะหูปิ้นๆนะครับผม นี่ครับ แล้วก็บริเวณทางด้านซ้ายด้านซ้ายที่ข้างๆหูเหรียญตรงนี้ครับ ก็จะมีเส้นเป็นริ้วๆที่เกิดจากการแกะบล็อกนะครับ นี่ครับ ขีดปิ้นที่เกิดจากการตัดนะครับผมด้านข้าง ขอบตั้งเป็นสันนะครับ ตะแคงดูก็จะเห็นได้ว่ามีเส้นสาดกระจายที่เกิดจากการปั๊มนะครับ แล้วก็บนพื้นเหรียญเนี่ยก็จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งอยู่ นี่ครับ ตัวพระธาตุนี่ก็ มีการแกะบล็อกได้สวยงามครับผม ตรงนี้ก็จะเหมือนหัวธนูเลยครับ ตรงยอดพระธาตุนะครับผมตะแคง นิดหนึ่งครับ เห็นไหมครับ จะมีเนื้อเกินเหมือนปลายเข็มเลยครับบริเวณตรงนี้นะครับผม ทางด้านขวามือเรานะครับ นี่ครับ เหมือนปลายเข็มเลยนะครับผม บริเวณพระธาตุสบฝางเนี่ยก็ จะมีการแกะบล็อก ได้สวยงามครับ แล้วก็มีเส้นเสี้ยนวิ่งอยู่ด้านใน เป็นริ้วๆริ้วๆนะครับ ผิวเหรียญเรียบตึงนะครับผม ตัวอักษรเป็นแท่งคมชัดนะครับ บูรณวัด พระธาตุสบฝางนะครับ อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งจุดสังเกตนะครับ ก็จะมีเนื้อเกินนะครับ อยู่ใต้พระธาตุนะครับผม นี่ครับ แล้วก็จะมีเส้นเสี้ยน เห็นไหมครับ อยู่ใต้กับ นี่ อยู่ใต้กับเนื้อเกินตรงนี้เลยครับ เส้นเสี้ยนวิ่งลงมาตัดกลางเลยครับ นี่ อยู่ตรงบริเวณติ่งที่เป็นเนื้อเกินพอดีเลยครับ เห็นไหมครับ เส้นเสี้ยนคมๆ ใต้พระธาตุเนี่ยก็จะมีลักษณะเหมือนเป็นริ้วๆนะครับ นี่ครับ โฟกัสนิดนึงนะครับผมนี่ แล้วก็อีกหนึ่งจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมบริเวณพื้นเหรียญทางด้านขวามือของเรานะครับ จะมีลักษณะเป็นผดๆครับสำหรับบล็อกนี้บล็อกสายฝนนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับทางด้านขวามือเรานะครับ นี่จะมีลักษณะเป็นเหมือนผดๆนะครับผม ดูเส้นเสี้ยนเส้นสัตว์กระจายที่เกิดจากการปั๊มนะครับคีบปิ้นที่เกิดจากการตัด ก็จะมี โดยรอบเหรียญนะครับผม ดูเห็นไหมครับตะแคงดูข้างๆก็จะมีเส้นรัศมีครับที่เกิดจากการปั๊ม เหรียญรุ่นนี้ก็ออกแบบได้สวยงามทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับผมโดยเฉพาะใบหน้าของหลวงปู่โต๊ะเนี่ย จะมีความคล้ายคลึงกับท่านมากครับ ขอบตัดก็จะเป็นการตัดและฉีกหรือว่าตัดและหักนะครับผม นี่ครับ ขอบตัดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ขอบตัดตรงคำว่าประดู่ฉิมพีนะครับ จะมีลักษณะคล้ายๆเหมือนเป็นขั้นบันไดนะครับนี่ แล้วก็รอยตัดก็จะเป็นหยักๆเหมือนฟันนะครับ เหรียญที่นำมาให้พี่รับชมวันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมสบฝางปี 2522 นะครับบล็อก สายฝนครับผมถือว่าเป็นหนึ่งเหรียญยอดนิยมของหลวงปู่โต๊ะนะครับที่ออกนอกวัดคนจีนรู้จักเยอะมากครับหลวงปู่โต๊ะ นี่ครับ ขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผมไว้ถ้าได้รุ่นอื่นมาเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้อีกนะครับผมวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ